สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำ unboxing นะคะ unboxing Caladium นะคะ ช่วงนี้จะสั่งของเข้ามาในวิมานไม้เยอะหน่อยนะคะ สำหรับบอนสีที่เราไม่มีเราก็สั่งเข้ามานะคะ หรือไม่ก็ถ้ามันราคาถูกตาถูกใจพอจับต้องได้เราก็เอานะคะ มาเลี้ยงไว้บางทีมันก็ขยายพันธุ์ได้ขายได้ หรือบางทีก็เก็บสะสมนะคะ ไม่ได้ปล่อยขายนะคะ อันไหนมีเยอะก็ขาย อันไหนมีน้อยก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะสั่งอะไรมา ก็ให้ตั้งขึ้นทางนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องแกะทางนี้นะคะ กรีดออกเลยเป็นกล่องเล็กๆนะคะเนี่ย ตัวเก่าที่สั่งมาวันก่อนนะคะ จากมีห้าใบร่วงไปแล้วใบหนึ่งใบที่สองกำลังจะไปเอาตัดทิ้งดีกว่า อันนี้เป็นนางวาลีนะคะ นางวาลีตัดมา อ่ะเหลือแค่นี้ ส่วนต้นใหญ่พื้นดำเลย เดี๋ยวจะทำความสะอาดพื้นอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย แกะมาแล้วนะคะ โอ้ เป็นการแพ็คแบบพอดีกล่องมากเลยค่ะ เห็นไหมนี่จะกันกระแทกนะคะ คือเขาแพ็คโดยที่ ไม่ได้ ไม่ได้ยึดก้นกล่องกับ กระถางหรือว่ากระถางกับก้นกล่อง แล้วก็ไม่ได้มัดอะไรเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ขนาดมันพอดีเป๊ะ แล้วก็มีตัวกันกระแทกมานะคะ มันก็ไม่เคลื่อนนะคะ นี่ โอ้ my god สวยมากๆ ทุกคน <laughs> ชอบจังเลยชอบบอนสีแดงนะคะ เดี๋ยวจะดึงออกมาจากกระถางให้ดูนะ เอ้ย ดึงออกมาจากกล่องให้ดูนะ เพื่อนๆน้องๆที่อยาก ส่งบอนสีออนไลน์นะคะ ก็เข้ามาดูคลิปต่างๆของพี่บัวก็ได้ที่พี่บัวทำ unboxing ไว้นะคะ แต่ละร้านก็จะแพ็คไม่เหมือนกันนะ แพ็คไม่เหมือนกัน เราก็สามารถเอาไป ปรับกับ บอนสีของเราได้ โอ้โห เดินทางกี่วันนี้สองวันสามวันนี้นะคะ แต่ยังใหม่สดอยู่เลยค่ะ ในขณะที่เขาไม่ได้ เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ได้ ใช้ใยโพลีอัดกันกระแทกนะคะ แต่ว่าบอน สภาพดีมากๆ แกะออกมาแล้วจ้า ตัวนี้ชื่อว่าลูกไม้นะคะ คำว่าลูกไม้เนี่ยก็คือบอนสีที่เขาเพาะจากเมล็ดนะคะ ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อนะคะ พูดง่ายๆก็คือยังไม่มีชื่อนั่นเองค่ะ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ โอ้สวยมากชอบมากชอบมาก ตัวนี้ไม่ได้ปล่อยนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อนกลัวมีคนมาขอซื้อนะคะ <laughs> ราคาสูงนิดนึง แต่ว่า ถ้าถูกใจก็ ไม่เป็นไรเนาะเมื่อได้สองต้นอีกต่างหากค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆข้างล่างมีต้นจิ้วๆอยู่ โอเคค่ะ วันนี้ก็มา unboxing Caladium แกะกล่องบอนสีให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่บัวด้วยนะ เดี๋ยววันหลังจะมาแกะกล่อง ให้ดูเรื่อยๆนะคะ สั่งอะไรมาก็จะแกะนะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย